C A T
ถูกต้องอ่ะน่ารักต่อคำหนูได้ด้วย
จริงเหรอ
Tree ต้นไม้
V
T R W E tree อ่ะหนูต่อไปอีกต่ออะไรก็ได้ ตัว E อะไรอีก E อะไรได้บ้าง R อะไรได้บ้าง กระต่ายว่าไงกระต่าย
Rabbit
Rabbit สะกด
ยากดี
ใบให้อ่ะ
ขวานกันขอคำนี้ก่อน นี่เป็นขีดขีดอะ
ได้ อะไรล่ะ
ขีดตรงตรงแบบนี้
อันนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ
ที่ที่ elephant อะ
Elephant อ่ะ
ที่เขียนเมื่อกี้กันกันไม่รู้มันเรียกว่าตัวอะไร
อ๋อเรียกว่าตัว L ตัว L
อ๋อ
ตัว L
มันตัวเล็กแต่กัน
ตัว L อย่างเงี้ยอ่ะ อะไรอีก
อืมจำให้ได้แล้ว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 
อ่ะ elephant elephant
A
ถูกต้อง อ่า
U หรือเปล่า
No
อืม
เฟอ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 มีตัวไหนบ้าง ตัวไหนอ้าวตัวนี้หรือตัวนี้
คำเลยนี่ตัวอะไร
P H ถูกต้อง เก่งมาก
เอ๊ะ
ได้อีกหนึ่งดาว โอ้ยสี่ดาวแล้วนะเนี่ย
พี่ดา